กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม Apz นะวันนี้ก็จะมาเล่าการทำแท่นวางเตาให้กับอาม่าเป็นภาคที่2นะครับก็เป็นตอนจบของเรื่องนี้นะฮะในส่วนที่ผมจะทำในวันนี้นะครับนั่นก็คือการเอาเจ้าตัวแท่นวงกลมเอาไว้รองเจ้าตัวฐานเตานะไปเชื่อมติดเข้ากับเจ้าตัวฐานที่ผมได้ทำไว้เมื่อวานนะฮะในส่วนนี้นะครับมันก็จะมีการตัดปลายของขาที่ยื่นจะไปชนกับตัวแท่นนะครับผมก็จะทำการเอาไปเทียบก่อนนะฮะแล้วก็ใช้ลิควิดนะครับในการขีดหรือจะเป็นปากกา marker ก็ได้นะครับขีดแนวเส้นที่ควรจะต้องตัดเพื่อให้มันเข้ากับแท่นได้นะฮะทั้ง4มุม อันนี้ผมก็จะทำเป็นตัวอย่างให้ดูสักขาหนึ่งนะฮะเพื่อนก็ถ้าจะทำตามก็ทำไป4ขานะครับผมก็ข้ามเลยนะฮะว่าตอนนี้ผมตัดเสร็จเรียบร้อยผมก็เอามาเทียบนะครับเข้ากับเจ้าตัวฐานรองได้แล้วนะต่อไปก็จะเป็นการเชื่อมนะครับผมก็จะเอาส่วนขาเนี่ยจุดที่มันเข้ากับตัวแท่นนะครับเป็นแนวเชื่อมนะมันจะได้เสมอกันพอดีนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็สภาพหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นงานลงสีกันสนิมอีกทีแล้วก็เก็บไอ้ส่วนจุดที่ดูแล้วไม่สวยงามนะครับถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับก็จริงๆแล้วเอาไปใช้ได้เลยนะครับแบบเนี้ยงานลงสีนะครับผมก็จะใช้ตัวการร่วมกับถังลมถ้าอยากให้งานมันออกมาเนียนเนี่ยก็คือเราจะต้องกรองพวกเม็ดสีที่มันไม่ละลายด้วยนะครับเพราะเวลาเราพ่นออกมาเนี่ยบางทีมันกระจายมาเป็นเม็ดหรือเจ้าตัวปืนกาเองเนี่ยก็ต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับก่อนเอามาใช้ไม่งั้นสีที่มันยังคงเหลืออยู่เนี่ยมันก็จะถูกพ่นออกมาเป็นเม็ดเหมือนกันมันก็จะไม่สวยนะครับรวมไปถึงการผสมทินเนอร์นะฮะก็ต้องให้ได้อัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับก็คือเราคนสีแล้วเนี่ยมัน ละลายเป็นน้ำนะฮะไม่เหลวเกินไปแล้วก็ไม่ข้นจนเกินไปนะครับระยะที่เราพ่นเนี่ยเรา test ดูก่อนนะครับว่าความแรงของตัวสีที่ปลิวออกไปเนี่ยมันไปได้ไกลเพียงใดนะครับถ้ามันไปมากเนี่ยที่เรามองเห็นประมาณออกไปเมตรหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องเอากาเนี่ยห่างจากชิ้นงานหน่อยประมาณสักฟุตหนึ่งนะครับเพราะว่าแรงลมที่มันพ่นออกไปเนี่ยมันแรงมันจะทำให้ตัวสีเนี่ยเกิดการถูกดันของลมเป็นคลื่นนะครับเคยเห็นไหมฮะนั่นแหละก็ต้องฝึกเอาดูฮะจะรู้ครับว่าเราควรจะพ่นแบบไหนให้มันเกิดความเนียนนะครับห่างมากเกินก็ไม่ดีนะฮะสีมันจะแห้งซะก่อนนะครับก่อนจะไปถึงชิ้นงานอ่ะมันจะเป็นเม็ดๆนะครับตอนที่เราพ่นออกไปแล้วถูกผิวชิ้นงานนะจากนั้นก็เอาไปตากแดดนะครับให้มันแห้งนะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยฮะปิดจ็อบครับก็เตรียมส่งให้อาม่าต่อไปนะฮะก็เพื่อนท่านใดชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันคลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ